ทางไปสู่หลักธรรม ซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธิญาณได้ เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุขในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ทำลายมนุษย์จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุดความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรักและการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากว่าเจ้าไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธ และหากเจ้าสนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน
พระองค์ ท่านจะบวชให้ข้าได้ไหม
อนุรุทธะ พาสุภัททะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุที
ตอนนี้เหรอท่าน
สุภัททะจะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้ว เขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่นคือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่นเดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ภิกษุทั้งหลาย หากว่าพวกท่านมีข้อสงสัย หรือมีความสับสน ในหลักธรรมของเรา จงถามเรามาเลยตอนนี้ จงอย่าพลาดโอกาสนี้ ภิกษุทั้งหลาย หากมีข้อสงสัยบนเส้นทางของเรา จงพูดออกมาได้
น่าอัศจรรย์นักตถาคต ท่านพูดซ้ำไปมาตั้งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครถามอะไรเลย ข้าเชื่อใจเหล่าภิกษุทั้งหลาย ข้าเชื่อใจในความเป็นสงฆ์ ข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่าน ไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ ความจริงอันนิรันดร์เลย ทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้
อานนท์ เจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่ แต่เราใช้ชีวิตของเรา อยู่กับศาสนา เรารู้ว่า ภิกษุที่นี่มีศรัทธาล้นเหลือ กับสามสูตรที่เราให้ไว้ ภิกษุรูปใด แม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็มีโอกาสเข้าสู่นิพพานได้
This is the biggest bounce of the summer.
Ay, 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 ay. If you coming then come down, play, play. If you feel too shy, then watch for me. Watch, watch for me.
This is the biggest bounce of the summer.
พวกเรานั้นช่างมีบุญ ที่ได้พบตัวจริงของท่าน การที่ท่านรับคำเชิญของข้านั้นเท่ากับท่าน แสดงความเมตตาต่อเรา เราเป็นแค่ปุถุชนธรรมดา แต่ว่าท่านจะช่วย ชี้ทางสู่ความดีงามให้แก่พวกเราได้หรือไม่
จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้น สำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้น มีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยา ต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยา ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามี ควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้น ไม่ควรจะทำให้ ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยา ก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยา คือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามี มาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอ และให้ความเคารพแขกเหรื่อของสามี หากเจ้าสองคนเชื่อใจกัน เมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคน ก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกัน
พระองค์ โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิด ให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอน
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควร ควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะ รู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วล่ะก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณ สิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้
แถมช่วยชีวกะลูกเขาด้วย เขาเป็นลูกคนสุดท้ายของฝ่าบาท
พระเจ้าพิมพิสารได้ใช้ชีวิต อย่างมีสติดีแล้ว ผู้ใดก็ตาม ที่ใช้ชีวิตของตนอย่างมีสติ ย่อมไม่กลัวความตายอมราปาลี
เขาอาจจะไม่มีความกลัว แต่ใจของข้า มีแต่ความเกลียดชังอาชาติศัตรู
ความเกลียดเอาชนะความเกลียดไม่ได้ มีแต่ความรักถึงจะชนะได้ และนี่ก็คือกฎของธรรมชาติ
ช่วยชี้ทางด้วยเถิดพุทธะ
อย่าอยู่กับอดีต และอย่าฝันถึงอนาคต จงตั้งสติของตนนั้นให้อยู่กับ เหตุการณ์ในปัจจุบันเท่านั้น และเจ้าก็จะเป็นอิสระ จากความเจ็บปวดทั้งปวง
อย่าแตะตัวข้า
ฮะ
แม้แต่เงาของข้า ก็ทำท่านแปดเปื้อนได้
ทำไมข้าต้องแปดเปื้อน เจ้าเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับข้า แค่มนุษย์แตะตัวกัน จะทำให้คนอื่นแปดเปื้อนได้ยังไงเล่า มีแต่ความโลภ ความเกลียด กิเลส และความอยาก ที่ทำให้คนเรานั้นแปดเปื้อน คนอย่างเจ้านั้น มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม มีแต่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นสุข และไม่ทุกข์
ท่านเป็นมุนีแบบไหนกัน ถึงไม่มีความรู้เรื่องสีผิวและวรรณะ
แค่แต่งตัวเป็นนักบวชไม่ทำให้เป็นนักบวชได้หรอก
เจ้ามันคือนักบวชจอมปลอม
คนที่แย่งชิงความเป็นมนุษย์จากมนุษย์ด้วยกัน คนนั้นต่างหากที่จอมปลอม ถ้าพวกเจ้าพอใจที่เจอ กล่าวหาว่าข้าคือคนคนนั้นล่ะก็ งั้นก็เชิญเถิด แต่แม้แต่เขาคนนี้ ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา การกดขี่เขา พูดจาเหยียดหยามเขา คือการกระทำของคนจอมปลอม
ข้าขอบอกว่ามันคือศาสนาของเรา ไม่ใช่การกระทำของคนจอมปลอม
เขาเองก็ เกิดมาจากดินเช่นเดียวกับ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ การแบ่งแยกคนสองคน เท่ากับกล่าวร้ายพระผู้สร้าง ถึงแม้เรา จะโยนสิ่งสกปรกขึ้นฟ้า แต่ฟ้าก็ไม่ต่ำลงมา แต่สิ่งสกปรกนั้น จะย้อนกลับมาหาเราเอง ฟ้านั้นมิได้แบ่งแยก มันคุ้มหัวพวกเราเหมือนเป็นบิดาของเราคนหนึ่ง แผ่นดินนี้ ผลิตธัญญาหาร มันไม่แบ่งแยกเราเช่นกัน สายลมพัดความเย็นให้เราเท่าเทียมกัน ส่วนน้ำ แก้กระหายให้กับเราทุกคน ก็แล้วในเมื่อธรรมชาติไม่แบ่งแยกใคร แล้วมนุษย์เรา มนุษย์เราจะแบ่งแยกกันทำไม
ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมท่านถึงไม่บวชพระให้เขาล่ะ
เป็นแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน สุมิตร เจ้าอยากบวชเป็นพระไหม
ข้าเป็นจัณฑาล ให้ข้าเป็นพระเหมือนอย่างท่าน ข้าคงไม่คู่ควร
ถ้าความเจ็บปวด ของคนอื่นทำให้เจ้าเจ็บ นี่แหละเหมาะแล้ว ไม่มีคุณสมบัติอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้ว ข้าพุทธะ ยินดีรับสุมิตรคนนี้ มาเป็นพระในกลุ่มของข้า
ไม่เคยมีใคร พูดกับข้าด้วยถ้อยคำแบบนี้มาก่อน วันนี้ข้าได้รับความรัก เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ ข้าหวังว่าตัวเอง คงไม่ทำอะไรนอกรีต
เจ้าสบายใจได้ ไม่มีอะไรนอกรีตหรอก ทุกคนต่างมีสัมมาสติ ต้องใช้ความสามารถให้เต็มที่ ต้องกลับไปสู่เกียรติของตัวเอง เส้นทางของข้า คือความรัก ที่พร้อมต้อนรับทุกคน คงคา ยมนา อิรวดี สรายุ และมหิ เหมือนแม่น้ำเหล่านั้น สุดท้ายแม่น้ำทุกสายจะไหลลงมหาสมุทร มันไม่มีความแตกต่าง และไม่มีศักดิ์ศรี เหมือนกับคนที่ ตัดสินใจออกจากบ้าน และมาร่วมเดินทาง บนเส้นทางแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ หรือว่ากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นไวยสยะหรือสูตร ทุกคนต้องไหลลงมหาสมุทร น้ำตาของคนมีรสเค็ม เลือดของคนนั้นมีสีแดง คนเรา สร้างความแบ่งแยกก็เพื่อกดขี่คนอื่น วันนี้ ข้าขอยุติการแบ่งแยกนี้ วันนี้การบวชของพระสุมิตร จะเป็นก้าวย่างของการปฏิวัติ เราจะพบอันตรายมากมาย เราจะถูกหลายคนเหยียดหยาม แต่ความจริง จะยังคงอยู่แม้ในยามภัยมา อาสมของท่านอุทกดาบสมุนีไปทางไหนอย่างนั้นเหรอ
อุทกดาบสมุนีเหรอ อาสมเขาอยู่ฝั่งตะวันออกของวังหลวงน่ะ ท่านเดินตรงไปตามเส้นทางนี้นะ
ขอบคุณ
อืม
ทหารจะเอาสัตว์พวกนี้ไปที่ไหนเหรอ
อ๋อเอาไปวังหลวงน่ะ
ทำไม
เอาไป บูชายัญ
บูชายัญเหรอ
ใช่
หยุดก่อน ทำไมต้องทรมานสัตว์ที่บริสุทธิ์เช่นนี้ด้วยเล่า
ท่านมุนี หลีกทางเราเถอะ
ข้ายอมตายตรงนี้ แต่ข้าหลีกทางให้ไม่ได้ เจ้าต้องบอกก่อนว่าจะพาสัตว์ที่บริสุทธิ์นี้ไปที่ไหนกัน
พวกมันต้องเป็นเครื่องบูชายัญ
เจ้า อยากฆ่าสัตว์ที่บริสุทธิ์พวกนี้อย่างนั้นเหรอ นี่คือศาสนาของเจ้าเหรอ งั้นก่อนจะบูชายัญสัตว์เนี่ย เจ้าต้องบูชายัญคนนี่คือศาสนาของข้า
ใครจะสละชีวิตข้าเหรอ
ข้าจะสละชีวิตตัวเอง
ทำไมจะมาขวางทาง ให้ข้าทำหน้าที่เถอะฝ่าบาทเตรียมประกอบพิธีทางศาสนาครั้งใหญ่และตามขนบธรรมเนียมเราต้องบูชายัญชีวิตหลังทำพิธี
ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาใครที่จะก้มหัวให้ด้วยความเคารพ
ข้าข้าไม่รู้หรอก ข้าแค่ทำตามคำสั่งให้ข้าทำหน้าที่เถอะ
ข้าไม่ยอมให้เจ้าเอาสัตว์พวกนี้ไปหรอกนะ ไปบอกฝ่าบาทของเจ้าด้วยว่า มีนักบวชมาขวางทางเอาไว้ ไม่ให้เจ้าเอาสัตว์พวกนี้ไปบูชายัญ
นี่ท่านท้าทายฝ่าบาทอย่างนั้นเหรอ
เปล่า ข้าทำหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง
ถ้าหากว่าฝ่าบาทไม่สั่ง ให้เคารพพวกมุนี ข้าคงจะกุดหัวท่านไปตั้งนานแล้วไม่ยืนเถียงอยู่ด้วยหรอก
ก็เอาสิ
ฝ่าบาท สัตว์หนึ่งร้อยหนึ่งตัวนั้นจะถูกบูชายัญทางนี้ ปรำจะจัดขึ้นทางทิศเหนือ และมีการประกอบพิธีหนึ่งพันหนึ่งอย่าง
จำไว้ว่า ไม่ควรจะมีอุปสรรคใดๆ
ถวายบังคมฝ่าบาท
เจ้าไปเอาสัตว์มาบูชายัญใช่ไหม
พี่อะค่ะ แต่มีนักบวชคนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้
นักบวชเหรอ <laughs> มาแจ้งข้าเรื่องนี้เลย
แต่ฝ่าบาทเขากีดขวางทางอยู่ เขาไม่ยอมให้บูชายัญชีวิตสัตว์พวกนี้เพียง
นี่คือแผ่นดินมคธของพิมพิสาร ทุกคนต่างยำเกรงข้าทั้งนั้น
เขาหากลัวผู้ใดไม่ แม้แต่ความตาย ข้าพูดดีก็แล้วพยายามขู่ก็แล้วแต่เขาบอกว่า ต้องฆ่าเขาก่อน ถึงจะพาสัตว์ไปได้
ขนาดนั้นเชียวเหรอ งั้นข้าอยากเจอกับเขาสักหน่อย ข้าอยากจะเจอกับคนที่กล้าท้าทายเจ้าเมืองมคธพิมพิสารคนนี้
ฝ่าบาทข้าจะกุดหัวเขาเอง
นี่คือแผ่นดินของข้า และข้าก็คือเจ้าเมือง
หลายเมืองถูกสร้างขึ้น และหลายเมืองถูกทำลาย จุดจบคือความจริงสูงสุดของชีวิต
นี่เจ้าจะเทศนาข้าอย่างนั้นเหรอ
หากมีบาปเกิดขึ้นในนามของศาสนาข้าจะต้องคัดค้านแน่
ถ้าเจ้าไม่ใช่นักบวช ข้าจะฆ่าเจ้าซะเดี๋ยวนี้
งั้นข้าช่วยท่านจากบาป ของการฆ่านักบวช พระเจ้าพิมพิสาร
สิทธัตถะ ที่เจ้าเป็นนักบวชเหรอ วันนี้เจ้าช่วยไม่ให้ข้าทำบาปครั้งใหญ่
ข้ายอมตาย ด้วยน้ำมือของท่าน แต่บาปจากการสังหารสัตว์เหล่านี้ รุนแรงกว่าหลายเท่านะ คำถามไม่เกี่ยวกับว่าข้าอยู่หรือตาย คำถามคือ มีหนทางเป็นอิสระจากวัฏจักรของการเกิดและตายไหม ถ้าหากว่ามี เป้าหมายข้าคือหาให้เจอ ไม่เช่นนั้น ก็คงเหมือนสัตว์พวกนี้ ข้าคงอยู่และตายโดยไร้เหตุผล สัตว์พวกนี้มันมีบาปอะไร จนท่านต้องบูชายัญชีวิตของพวกมัน